สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายน้อง
ลิงลิงคนนะฮักมาแล้ว สวัสดีล่ะ เมื่อนี้กาสิไปหาเห็ดพี่น้อง เขาว่าเห็ดออกฝนตกดูเห็ดออกเขาว่า
แม่เห็ดแม่
ใส่ลูก อ้าวเห็ดออก เห็ดออกอยู่ใกล้เที่ยงพี่น้อง เห็ดหยังบัดนี้เบิ่งมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดหยังนี่ เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่พี่น้อง แม่นบ่เห็ดก้นทั่งพี่น้อง อ๋อ เห็ดก้นทั่งพี่น้องยังแน่นๆออกใกล้ๆเที่ยงพี่น้อง บ่ต้องไปหาไก่ พี่ดอกหนึ่ง มีสองดอกพี่น้อง อือหือยังใหญ่เลยตัวนี้ กุ้ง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 ยังแหนนอยู่พี่น้อง
กุ้ง
ดอกบักใหญ่พี่น้อง ลิงถืออยู่ เดี๋ยวจะให้ลอยถือเอาถือ ถือนี่ อ่ะยิ้ม ยิ้มงามๆ โอเค ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็ดก้นทั่ง บ้านแม่น้องลิงเอิ้นเห็ดก้นทั่งแต่บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าฮ้องเห็ดหยังเนาะ ออกอยู่แคมๆเที่ยงเลยพี่น้อง ไปหาเลาะป่าบัดนี้ ย่างลูก ย่างไปพู้
ตัวบดทางลิงนี่
ลิงลิงก็ใส่เกิบบูทให้พี่น้องเบิ่งแน่ เอองามงามงามไปยัง โอ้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 เกิบบูทสิตกคันแทนา อันนี้ก็น้ำผักเท่าแม่ผักหอมบัวหอมป้อม
ผักงอมบ่
ผักหอม ปะ
บัก
สิได้บ่เนาะบ่แม่นเขาหาเก็บเอาหมดแล้วบ่เนาะ ไปน้ำหลัง ได้ยินเสียงอันฮ้องเจ้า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 ว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกเฮ็ดละโงกว่าซั่น ละโงกเฮ็ดเผิง เฮ็ดซัมมาปี น่าสิออกแล้วมั้งเนาะ ยามนี้นะ ไปหาเฮ็ดกับดาลิงสองคนพี่น้องสิมานบ่ หารุ่นน้ำกัน พี่น้อง ย่างมา เมื่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ห้างกระไดเฮ็ดได้พี่น้องเบิ่ง
เฮีย ลิงเฮียง
ลิงลิงเห็นบ่
เห็นหนึ่งเห็นเสียง
โดย พี่น้อง ย่างมาเมื่อยหนึ่งห้างกระเพาะพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดอีหยังจนเฒ่า อ๋อจนเฒ่าพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดเผิงบ่ จนเฒ่าแล้วพี่น้อง
ได้เขา
หาอีก หาอีก บ่มีหมู่ซ้ำ น่าสิมีหมู่เนาะ จักสี่ห้าดอก
แม่ชี้หูออก
แม่น ไปย่างปะ ย่างมา หา อีร้อยได้จักดอกแล้วลูก
เมืองทาง
หึ ทางเมือเฮ้ย
ทางนี้บ่
โดย ยุงก็กินพี่น้อง มีแต่ยุง ยุงกัดหลิงๆ เป็นตุ่มอยู่ ให้เมืออยู่เถียงก็บ่เมือ เขาเอาแล้วพี่น้อง เขาเอาแล้ว นี่คือเห็ดอีหยัง
เห็ด
มีแต่หม่องเขาหาพี่น้อง
ออกกับเห็ดขี้เบื่อ
เห็ดขี้เบื่อ เห็ดเบื่อกินบ่ได้ ในนี่น่ะเป็นป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ดละโงก ป่าเห็ดเผิ้ง แต่ว่าบ่ทันเขาแล้วพี่น้อง เขามาเอาป่า เขามาก้าน มาก้านกลางคืน โอ้ย ยุง ยุงก็กัด ย่างนะแม่ลูก ระวังยุงกัด สิได้พอแกงอยู่บ่เนาะ เจ้าก็สะหาแหน่กว่าลูก สะหาเห็ดแหน่กว่า
แม่นบ่
หึ หยัง หยัง เห็ดหยังลูก โอ้ย เห็ดกินบ่ได้ น้องลิงเพิ่นเห็นเห็ดพี่น้อง กินบ่ได้ลูก เห็ดผีเบื่อ
เห็ดผีเบื่อ
แม่นปะ เห็ดผีเบื่อ
กินได้
แม่น
กินตา
กินบ่ได้
กินตา น้ำบ่
พี่น้อง ย่างมาฟากห้วยทางนี้ก็บ่ได้จักดอก ฮู้แล้วพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ได้ พี่น้องเห็นฮอยรถบ่ คุมื้อนี้พัฒนาพี่น้อง ขี่รถหาเห็ดพี่น้อง เห็นฮอยรถบ่พี่น้อง ว่าแล้วคือบ่ได้เห็ด เขาขี่รถมาเอาแล้วพี่น้อง แล้วก็เมือแล้ว
รถไทย
อยู่แถวหางนา ว่าแล้วบ่ได้เห็ด ย่างจนเมื่อยพี่น้อง บ่ได้เห็ด ได้แต่ส่ำเก็บพี่น้อง อยู่เถียง กับเห็ดอาหมาก สองสามดอก ปะ ย่างเลาะเมือ ฝนตกรินน้ำก็อยากซึมๆแซะๆแหน่ เสียงเขาเจ้าเลี้ยงงัวตงๆ บ่เหลือไว้ให้จักดอกบ่น้อ อันนี้คือเห็ดอิหยัง เห็ดเผิ้งเฒ่าพี่น้อง
มีเห็ดของเขา
สงสัยเพิ่นบ่เห็นเนาะ เพิ่นขี่รถกาย อันนี้มันดอกน้อย <laughs> เห็ดเผิ้งเฒ่า หาลูกหา
เห็ดของเขา
โดยเห็ดเผิ้งเฒ่า หาลูก
ไม่เห็น
เขาอันนี้แล้ว เห็นฮอยรถเขามาเอาแล้วแม่ ปะ โง่ไปหาแม่ใหญ่ปะ
เขา
แม่น ดอกน้อยเพิ่นบ่เห็น เพิ่นขี่รถกายดอกน้อย หรือว่ามันเฒ่าบุ มันเฒ่าแล้วเพิ่นบ่อยากได้บ่ ว้าว พี่น้อง
เนาะ
ลิงเห็นบ่ เห็ดละโงกพี่น้อง เหลืองงาม
เลี้ยงงามบ่
เก็บลูกเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ โอ๊ย ค่อยเก็บ เอาอันนั้นมันลูก เออ โอ้ย มันหมุนยิกเอา เออ โอ้ย ใส่ใส่ใส่ ยกขึ้นดู ยกขึ้นดู งามงาม เอา ใส่ตะกร้าลูก โอ้ย ห่างก็ดีใจแฮงพี่น้อง ได้ดอกหนึ่งแหละ ย่างจนซองผักหวย ปะ ย่างเลาะมึงอีก พัฒนาเนาะ ขี่รถก็หาเห็ด สิเห็นบ่เนาะ มาเลยลูก เดี๋ยวตกหวยเด้อ ค่อยมา ขวบมาแล้วพี่น้อง บ่ได้เมื่อย หัวหยุ่งหัวยอง หมุนป่า หนาม ลิงลิง ของหมักนางพี่น้อง เล่นน้ำให้หน้าจ้า ได้ให้พี่น้องเบิ่ง ลุกได้ซ้ำนี่พี่น้อง มีคนมาหาไปก่อนแล้ว อันนี้ เห็ดละโงกได้เมื่อกี้นี่ ยังงามเลย เพิ่นบ่เห็นมันขี่รถ เห็ดก้นถังในสองปั้นพี่น้อง เพิ่นก็คือสิบอกว่า คันอยากนะ บ่ต้องไปหาเดี๋ยวเพิ่นสิออกให้กินแคมเที่ยง พอไปหาแล้วมันบ่ได้พี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นได้เห็ดละโงก กับเห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าไปหาแล้วมันบ่ได้ คันออกแคมเที่ยงจังสิได้กินพี่น้อง บ่ทันเขา เขากำลังเมือประมาณ10คนกำลังหลังเมือพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องลิงเด้อ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี